แน่แจกจริงสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังเตรียมพร้อมรับเงิน 10,000 บาท ล่าสุดทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รับเรื่องพร้อมสานต่อเตรียมให้ธกส.โอนเงินรอบแรกให้กับพี่น้องประชาชน ติดตามรายละเอียดในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรไทยทั่วประเทศ อัปเดตข่าวสารประจำวันนี้ เรายังคงเกาะติดสถานการณ์การจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง โดยเฉพาะกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรไปเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา หลายท่านก็ใจจดใจจ่อรอความหวัง เนื่องจากว่าทางด้านรัฐบาลก็ได้มีการแต่งตั้งครม.ชุดใหม่ที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งช่วยเหลือพี่น้องประชาชน และที่สำคัญนะคะทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มีการผลัดเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คนใหม่ด้วย ซึ่งทางด้านคุณอรรถกรนะคะก็เข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรก็ฝากความหวังไว้กับทางด้านรัฐมนตรีคนใหม่นะคะ ว่าโครงการต่างๆจะยังคงต่อเนื่องหรือไม่ ซึ่งทางด้านนายอรรถกรนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้กล่าวภายหลังการรับมอบนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่า ทางกระทรวงเกษตรในฐานะคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิต ได้หารือกับอธิบดีกรมการข้าว และนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ถึงโครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังปีการผลิต 2568 โดยการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 10 ไร่เหนือกลางอีสานใต้รับเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีธนาคาร เพื่อรับทราบปัญหาที่เกิดขึ้น และหลังจากนี้จะขอข้อมูลเพื่อศึกษารายละเอียดโครงการ ก่อนจะตั้งเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.ต่อไป เพื่อจะได้เตรียมข้ออนุมัติโอนจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน โดยเบื้องต้นได้ประสานไปยังธกส.ก็เตรียมพร้อมสำหรับการโอนเงินในครั้งนี้ ทั้งนี้นะคะสำหรับโครงการการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังปีการผลิต 2568 ไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่จ่ายอยู่ที่ 10,000 บาทสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร ปัจจุบันนะคะมีตัวเลขอยู่ที่ 851,696 ครัวเรือน พื้นที่เพาะปลูกราวๆ 11 ล้านไร่ โดยจะใช้งบประมาณในครั้งนี้อยู่ที่ 274 ล้านบาท นอกจากนี้นะคะนายอรรถกรยังได้กล่าวถึงกรณีที่มีการเปรียบเทียบว่ากระทรวงเกษตรเป็นลูกเมียน้อย และได้จัดสรรงบประมาณในการดูแลอาจเข้าไม่ถึง ตนยืนยันว่าทีมงานบริหารกระทรวงเกษตรจะดำเนินนโยบายให้ครอบคลุมมากที่สุด แม้จะมีน้อยใจบ้างในการจัดสรรงบประมาณปี 2569 ที่กระทรวงเกษตรได้จำนวนงบประมาณที่มาบริหารอยู่ราวๆ 1.3 แสนล้านบาทนั้น ซึ่งถือว่าค่อนข้างน้อยนะคะ เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นเกษตรกรรม หากนำงบประมาณที่ได้มาบริหารจัดการช่วยเหลือเกษตรกรไทย อาจจะดูน้อยไปหรือไม่เพียงพอต่อการบริหารจัดการ ดังนั้นนะคะก็จะพยายามบริหารจัดการให้พี่น้องประชาชนได้รับผลประโยชน์อย่างถึงที่สุด ส่วนหลายท่านนะคะที่สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาไทยและสหรัฐนั้น ทางด้านนายอรรถกรก็ได้ระบุว่ามาตรการต่างๆก็เตรียมพร้อมสำหรับการรับมือในการขึ้นภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ ซึ่งตนเองก็ได้ทราบดีนะคะว่าทางด้านผู้บริหารของกระทรวงเกษตรหลายท่านก็อยู่ในทีมเจรจาการค้าไทยสหรัฐ แต่ก็จะมีผู้ที่รับผิดชอบในส่วนนี้ ส่วนเบื้องต้นนะคะ ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้รับเรื่องเกี่ยวกับโครงการต่างๆ และพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไม่มีการยกเลิกโครงการใดๆ หากคุณพ่อคุณแม่นะคะ อาจจะได้ข้อมูลหรือได้รับข่าวสารในเบี่ยงเบนประเด็นอื่นๆ ก็ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย พิจารณาข่าวสารอย่างทั่วถึงนะคะ ซึ่งการอัปเดตข่าวสารในแต่ละวันทางเราก็จะมาฝากทุกท่านอยู่แล้ว ไม่อยากพลาดข่าวสารก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ ส่วนเงินไร่ละหมื่นจะโอนวันไหน พร้อมโอนให้กับพี่น้องประชาชนเข้าบัญชีพร้อมกันทั่วประเทศแน่นอน เดี๋ยวทางเราจะนำมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมรับทราบสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ